ทำวุ้นหม้อใหญ่ เอาไปขายที่ร้าน ขายดีทุกวันพี่น้อง โอ้ มื้อนี้เขาเจ้าสั่งบ่ เออ เขาเจ้าสั่งไปงาน
พาไปศึกษาก่อน
งานกฐินแม่นบ่ เคิ่งหม้อเบอร์สี่สิบเลยพี่น้อง เขาเจ้าสั่ง ไปจัดงานกฐิน ถ้าบ่พอก็ต้มอีก เขาเจ้าสั่งสามร้อย อืม แซ่บเด้พี่น้องหอมหอม ว่าแต่ต้มนี่หอมทวนทวนใส่เนื้อบักพร้าวเยอะเยอะ เป็นตากิน สิกรอกง่ายบ่นี่สิบ่แข็งตัวก่อนบ่ หอมขนาดเลย วุ้นบักพร้าวกะทิสดสดจากสวนยายโจมจ้า สุดยอดไปเลยพี่น้อง เปิดพัดลมใส่วือวือ <chuckles>